จากที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดอยุธยาแล้ว ล่าสุดกำลังเดินทางไปที่จังหวัดชัยนาทเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนเจ้าพระยา คุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยมีรายงานสดเข้ามาค่ะ
ค่ะคุณณัฐอาภาคะกรมชลประทานเตรียมรายงานสถานการณ์น้ำที่ไหลจากพื้นที่ภาคเหนือผ่านลงสู่เขื่อนเจ้าพระยาว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติและจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ ที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสอง อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทและผู้ว่าราชการจังหวัดในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาอธิบดีกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมในการบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำและปัญหาอุทกภัยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะได้รับทราบและจะมีการหารือเตรียมความพร้อมและการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยด้วย นายทองเปลวทองจันทร์รองอธิบดีกรมชลประทานยืนยันว่าปริมาณน้ำจากภาคเหนือที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ปกติและสามารถควบคุมบริหารจัดการน้ำได้ขณะที่ปริมาณน้ำใต้เขื่อนเจ้าพระยาก่อนเข้าสู่กรุงเทพมหานครจะลดระดับลงเพราะระหว่างทางมีแก้มลิงและมีพื้นที่รองรับน้ำทำให้ปริมาณที่จะไหลเข้าสู่กรุงเทพมหานครเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งยืนยันจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วรอบกรุงเทพนะครับทางกรมชลประทานก็สั่งให้ระบายน้ำที่อยู่ในคลองต่างๆนะครับหากมีฝนตกนะครับแล้วน้ำในคลองไหลเข้าสู่กรุงเทพตรงนี้เราดักเราสูบออกหมดดักรอน้ำไว้ทุกทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สบายใจในการบริหารจัดการน้ำในช่วงนี้เวลานี้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติถ้าเทียบกับสถิติที่ผ่านมานะฮะอยู่ในเกณฑ์ปกติเลย
ค่ะอีกสักครู่นะคะนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางมาถึงที่จังหวัดชัยนาทซึ่งหลังจากการประชุมรับฟังบรรยายสรุปแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปยังบริเวณสันเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อตรวจดูสถานการณ์น้ำในบริเวณดังกล่าวด้วยค่ะคุณณัฐอาภาคะ